สวัสดีครับแปลเล่นしゅみほんやくครับ กลับมาอีกครั้งกับเกม Artery Gear นะครับสำหรับวันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับ เกม Artery Gear ก็ได้อัปเดตอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งอีเวนต์ใหม่นะครับมีชื่อว่า Lost Daybreak นะครับ รุ่งอรุณที่แสงสว่างเลือนหายนะครับ สำหรับตัวอีเวนต์นะครับ วิธีการเล่นก็ น่าจะคล้ายๆแบบเดิมนะครับ ก็คือการ เคลียร์ด่านแล้วก็เก็บแต้มไปแลกของนะครับ แล้วก็มี quest ต่างๆด้วยนะครับ ตัว quest ก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ก็มีเคลียร์ด่านในอีเวนต์นะครับ แล้วก็ เก็บสะสมตัวแต้มขนนกนะครับ จัดการศัตรูในด่านครับ ส่วนของที่ให้แลกในร้านค้านะครับ ก็จะคล้ายๆของเดิมเนาะก็จะมี ที่อัพ skill อัพดาวตัวละครเพชรกาชา ตั๋วกาชา ไอเทมอัพ skill ตัวละคร SSR นะครับ แล้วก็ ตัวละครแจกฟรีนะครับ เป็นตัวละคร 4 ดาวนะครับ น้อง The Knight นะครับ ตัวด่านนอกจากจะมีด่านธรรมดาแล้วก็ยังมีด่าน challenge นะครับ ซึ่งต้องผ่าน ด่าน 3-5 ในอีเวนต์ก่อนนะครับ ถึงจะร่วมเล่นได้นะ ส่วนอีเวนต์นี้นะครับก็จะสิ้นสุดในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ เวลาตี 3นะของประเทศไทย ส่วนอีเวนต์อื่นๆนะครับ ก็จะมี เคลียร์ quest ต่างๆ เป็น step นะครับ คล้ายๆช่วงแรกที่เกมเปิดตัวมานะครับ ก็จะมี 9 ขั้นเนาะ สำหรับตัวนี้นะครับก็ อีเวนต์นี้นะครับจะอยู่ถึงวันที่ 24 เวลาตี 3นะครับ สำหรับเงื่อนไขต่างๆ ก็จะมีตั้งแต่ กำจัดศัตรู อัปเกรดอุปกรณ์สวมใส่Daily Login นะครับ แล้วก็ เก็บสะสมเก็บพลังงานของตัวยานนะครับ แล้วก็ ก็คือตัวนี้จะเป็นเก็บพลังงานก็คือเก็บเงินแล้วก็เก็บ EXP นะครับ เวลาเราเข้าไปในตัวยานของเรานะครับ เคลียร์ Main Story หลัก 2-10 นะครับ จัดการตัวบอสนะครับ พวกด่านอุปกรณ์นะครับ แล้ว ก็ ทำการ เล่นกับตัวละครนะครับในยานแม่ ใช้ stamina ให้ถึง 100 นะครับ สำหรับตัว เงื่อนไขพวกนี้นะครับก็จะง่ายๆเราสามารถ กดเข้าไปแล้วก็ มันจะไปตามด่านที่เป็นเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ยังมีอีก อันนึงนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ เพื่อนๆก็น่าจะยังทำอยู่นะครับมันยังมีให้เล่นอยู่นะตัวเลดบอสนะครับ ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ เวลา 2 ทุ่มนะครับเวลาประเทศไทยอย่าลืมมาเล่นกันนะครับ คราวนี้เราก็ไปดูตัวละครกาชาบ้างครับ ตัวละครกาชาที่เข้ามาก็จะมี 1 ตัวนะครับเป็นตัว SSR 5 ดาวเนาะ เป็นตัวน้อง เดอะชาย เลวิเชียนะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครสาย support สีแดงนะ skill แรกนะครับโจมตี ศัตรู1ตัวนะครับแล้วก็ จะทำการ heal เลือดให้ ฝ่ายเรานะครับตัวที่มีเลือดน้อยที่สุดนะครับ ปริมาณการ heal ก็จะเป็น 7% ของ max เลือดสูงสุดของเป้าหมายครับ skill ที่ 2 โจมตีศัตรูทุกตัวแล้วก็มีโอกาสทำให้ ศัตรูนะครับ ความแม่นยำลดลงนะครับ2 turn โอกาสติด 60% นอกจากนั้นนะครับก็จะทำการล้าง debuff ฝ่ายเรานะครับทุกตัว 2 อันแล้วก็ ทำการ heal ตัวเอง 12% ของ max เลือดนะครับ skill สุดท้ายนะครับ อันนี้จะมี วิธีการใช้อยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือ ถ้าเกิดว่ามีเป้าหมายให้เรานะครับใช้ skill นี้เพื่อชุบชีวิตนะครับ skill นี้จะทำการ ชุบเป้าหมาย 1 ตัวนะครับแล้วก็ heal เลือดเต็มนะครับ นอกจากนั้นเวลาที่ชุบมาแล้วนะครับก็ยังจะติดสถานะ อมตะ1 turn นะครับ อมตะในที่นี้ก็คืออมตะจากการโจมตีนะครับ แล้วก็กรณีที่ ไม่มีเป้าหมายให้ชุบนะครับ ก็จะทำการ ลบ debuff ทั้งหมดของเป้าหมายนะครับ1ตัวแล้วก็ทำการ heal จนเลือดเต็มนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ มีเกราะอมตะให้ด้วย1 turn นะครับ โอเคครับ ไหนๆมาทั้งทีแล้วก็เปิดกาชากันหน่อยดีกว่าครับ
私。
โอ้เค็มปีเลย โอเคครับ เดี๋ยวเปิดอีกสัก5โลกัน
報告。アカデミー・オブ。
ขออนุญาตสคริปต์นะครับ
指揮官こんちは。チース指揮。世界で初めて。報告。
โอเคครับ ต่ออีก1มันตินะครับ โอ้ ทองมาแล้ว ทองมาแล้ว โอ้โห ทอง3ตัว
ボブキャット小隊所属アックスキャットブルー。
มีใครบ้างเอ่ย
トイフェル、コードネームブラックスコーピオン。
โอ้ทอยเฟลนะครับ
首脳様の命に応じ、ユニオン。
どいてどいて、インベイドスパイダーシンディのお出ましだ。あれ、お前が。
ชินดี้
指揮官こんちは。こっちがバシリスクでこっちがロコ。
มาเถอะมาเถอะอย่าหลุดเลททั้ง 3 ตัวเลยขอร้อง
二人でバシリスクロコ。
หลุดเลท3ตัวแม่เจ้า
ほう、これからはお前がボスか。
ตัวสุดท้ายเป็นควินนะครับ
元気そうなやつじゃないか。私は。
โอเคครับ ถึงจะหลุดเลทแต่ก็ ไม่ ปลื้มใจจริงๆ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ